สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาแกะกล่องสบู่ส้ม ของเราที่ซื้อมานะจ๊ะ แกะกันเลยนะ คือดูสภาพหน้า สิว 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 ฉะนั้นเราต้องมีสบู่ช่วยหน้าเรา นี่ มาซะยุยี่เลย สั่งมาสองก้อน ขนาด 80 กรัม ดูหน้าก่อนจะใช้ไอ้นี่ เพราะไอ้นี่เพิ่งมา เราจะทดสอบให้ดูเลยว่ามันหน้าใส แล้วก็หน้าหายสิวไหม โอเคค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย มาค่ะทุกคน มาล้างหน้ากัน นี่คือสภาพหน้า สิวฮอร์โมนของเรานะคะ เราจะมาใช้สบู่ ออเรนจ์ ไวท์เทนนิ่งโซ จะดูว่าสิวฮอร์โมน ตืดๆๆๆของเราเนี่ย จะหายไปไหม มาเรียบร้อย หอมมากลิ่นส้ม ใครที่หน้าไม่เป็นสิวไม่แนะนำนะจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่า ไม่เห็นมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย ให้ทดสอบจากคนที่เป็นสิวเท่านั้น โอเค โอเค อย่าลืมนะ สบู่ของเรา อย่าลืมมาซื้อนะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาล้างหน้าสดๆกันนะจ๊ะ นี่ วันนี้วันพฤหัสแล้ว พฤหัสแล้ว ใช้สบู่ส้มมา 4 วันแล้ว 4 วัน เราจะมาล้างหน้าสดๆกันนะจ๊ะ ดูนะ สิวลดลงมาก ถ้าเทียบกับวันที่ซื้อมาวันนั้นนะคะ สิวตรงนี้จะเต็มไปหมดเลย ถ้าใครสังเกต วันนี้เราจะมาล้างหน้านะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง เวลาอัดนี้ก็บ่าย 2นะจ๊ะ บ่าย 2ของประเทศไทยแดดร้อนมาก เหมาะสำหรับคนที่ไม่ทาครีมไม่บำรุงอะไรเลย ใช้แต่สบู่อย่างเดียวต้องมาดูคลิปเรานะจ๊ะ แกะออกจากถุงก่อน ใช้แล้วก็ยัดลงไปในถุง ใช้แล้วก็ยัดลงไปในถุง เอากะละมังตำแล้ว มาล้างหน้ากัน ล้างหน้ากันนะ ใครที่กลัวแสบตาต้องหลับตาดีๆนะคะ เพราะว่าสบู่ล้างหน้าของเรา สารสกัดเข้มข้นมาก แล้วก็ไม่เหมาะกับคนหน้าแพ้ง่าย เพราะถ้าแพ้ง่าย ถ้าเจอสารสกัดแรงๆก็หน้าพัง ฉะนั้นแนะนำให้ใช้สารสกัดเบาๆมาก่อน แล้วก็ค่อยมาใช้ตัวนี้นะจ๊ะ เพราะว่าก่อนที่จะใช้ตัวนี้ก็ใช้สารสกัดเบาๆมาก่อน เราใช้เอง เราไม่อวยอย่างเดียวนะจ๊ะ เราใช้แล้วเราเน้นคุณภาพ แล้วก็เห็นจากรีวิวนี้เองนะจ๊ะ อ่ะ โอ้โห พีชีพมาก เห็นไหม ใครที่ไม่บำรุงหน้าด้วยอะไรมา ใช้แต่สบู่ต้องใช้เวลา แต่ตัวนี้ 4-5 วัน จึ้งมาก ใช้เช้าเย็นเห็นผลไว ถ้าใช้แค่วันละครั้งไม่เห็นผล หมายถึงว่ามันใช้เวลาไง ไม่เห็นผลทันที หมายถึงว่าใช้แค่วันละครั้ง แล้วทำไมตอนเย็นไม่ใช้ ตอนเย็นนี้เป็นการพักหน้าที่ดี ฉะนั้นต้องใช้ ล้างหน้าเช้าเย็นทำให้เห็นผลไว แต่ถ้าใช้แค่วันละครั้งก็จะเห็นผลไวอยู่ แต่ว่ามันก็จะไม่ได้ดั่งใจ เท่ากับคุณใช้บ่อย ใช้ต่อเนื่องนะคะ อย่าลืมนะ สบู่ ออเรนจ์ ไวท์เทนนิ่ง โซ ของเราเห็นผลไว อย่าลืมมาดูรีวิวเราก่อนตัดสินใจซื้อนะจ๊ะ บ๊ายบาย